ดีนะคะเพื่อนๆค่ะ มื้อนี้แอดเมย์ก็จะมาทำผัดมาม่านะคะ เส้นมาม่าหรือไวๆก็ได้นะคะ แต่ว่าวันนี้แอดเมย์ใช้เส้นไวๆนะคะ ก็เส้นไวๆมันเหนียวนะคะเพื่อนๆค่ะ ไม่ว่าจะยำหรือว่า จะยำหรือว่าจะผัดนะคะ เส้นมันจะเหนียวแล้วก็น่ารับประทานมากกว่านะคะ ไม่เละนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็น้ำมันนะคะ น้ำมันขอก็ขอแนะนำเป็น เป็นกึ่งสำเร็จรูปเอ่อเป็นมาม่าหรือไวๆกึ่งสำเร็จรูปที่เป็นรส หมูสับธรรมดานะคะเพื่อนๆค่ะเพราะเวลาเราใส่เราผัดเราก็จะได้ปรุงนะคะ เราก็เหยาะน้ำมันเพิ่มไปนะคะเพื่อนๆค่ะ เพราะว่าน้ำมันจากซองของมาม่าหรือไวๆนะคะ จะทำให้หอมนะคะเพื่อนๆเราก็ใส่รองกระทะไปนะคะแล้วก็นี่นะคะไข่นะคะไข่ เมย์ก็วันนี้ผัดมังนะคะ เพราะว่าเด็กๆไม่อยู่กันนะคะ ถ้าวันไหนที่แอดเมย์อยู่คนเดียวนะคะเป็นช่วงวันอาทิตย์ก็เป็นวันเกิดของเรานะคะ นี่ก็อย่าเพิ่งคนก็ได้นะคะ ก็เราก็อยากแบบเป็นวันวันที่แอดเมย์เกิดวันอาทิตย์นะคะเพื่อนๆเราก็อยากทานมังนะคะเพื่อนๆค่ะก็ไม่เบียดเบียนเนื้อสัตว์นะคะ นี่เราก็ ใส่ไข่ลงไปแล้วนะคะ ก็น้ำมันจากซองมาม่าหรือไวๆกึ่งสำเร็จรูปนะคะ เป็นยี่ห้อมาม่าหรือไวๆนะคะ ก็ได้มาผัดแต่ว่าเอเมชอบไวๆเอเมว่าเส้นมันเหนียวนะคะ เส้นมันเหนียวน่ารับประทานทั้งยำแล้วก็ทั้งผัดเลยนะคะ แล้วก็น้ำมันมันก็จะทำให้หอมนะคะ เป็นกึ่งสำเร็จรูป เป็นรสหมูสับนะคะเพื่อนๆนี่นะคะ มาม่าไม่ต้องไปลวกนะคะ มาม่าหรือไวๆไม่ต้องไปลวกแช่น้ำอุ่นนะน้ำปกติเลยนะคะอุณหภูมิปกติแช่ไว้ สิบถึงสิบห้า นาทีแล้วแต่นะคะ ก็ดูให้เขาแตกตัวเองนะคะ เราอย่าไปบี้อย่าไปอะไรนะคะเขาจะแตกตัวเองแล้วเราก็ส่งขึ้นมานะคะ ส่งขึ้นมาไว้ก็ชุ่มๆน้ำมาได้เลยนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่นะคะ ง่ายๆ แล้วก็เส้นเหนียวเส้นจะแบบไม่แตกเออเส้นจะแบบไม่ไม่ขาดแล้วก็มันดูน่ารับประทานนะคะเพื่อนๆค่ะ ดูสวยงามน่ารับประทานก็เป็นเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่แอดเมย์จะมาแนะนำเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ อันนี้ก็เพิ่มไฟได้แล้วนะคะ ก็แอดเมย์ใช้สามซองนะคะ อันนี้ผงจากผงปรุงรสจากในในซองนะคะ เราก็แกะออกมานะคะนี่นะคะ มีพริกพริกป่นหน่อยหนึ่งนะคะ แล้วก็ผงปรุงรสนะคะ เราก็อย่าใส่หมดนะคะ เพราะว่าถ้าเราต้มทานนะคะ มันก็จะพอดีใช่ไหมคะหนึ่งซองต่อหนึ่งห่อนะคะ แต่ถ้าเรามาผัดนะคะอันนี้มาม่าสามซองเอ็มเอก็เอามาตักเฉลี่ยมาแค่สามนะคะได้มาแค่ อ่า ครึ่งหนึ่งนะคะ ก็คือ อ่า หนึ่งซองครึ่งพอแล้วนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเดี๋ยวจะเค็มแล้วเราก็จะมาปรุงรสเอาอีกทีเวลาเราทานนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่นะคะ นี่ก็มีผักจะใส่ไปแครอทนะคะ เพราะว่าแครอทมันจะแข็งนิดนึงนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ผักอะไรก็ได้ที่เราชอบนะคะ ผักคะน้าก็ได้นะคะ กะหล่ำปีก็ได้ ทีนี้แอดเมย์มีแครอทอยู่นะคะ แอดเมย์ก็ใส่แครอทนะคะเพื่อนๆค่ะ เอาฝานบางๆก็จะสุกง่ายนะคะ ก็มาม่านะคะ ใส่ลงไปก็ชุ่มๆน้ำนะคะเพื่อนๆ จะได้ไม่แห้งนะคะ นี่นะคะ นะคะ เส้นจะแบบน่ารับประทานนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็เคล็ดลับนะคะเพื่อนๆ ก็เป็นเคล็ดลับนิดๆหน่อยๆนะคะเพื่อนๆค่ะ ทำทานง่ายๆสไตล์เอสเมย์นะคะ ก็มาม่า ผัดมาม่ามังสวิรัตินะคะ ใส่ไข่แล้วก็ใส่ผักนะคะเพื่อนๆค่ะ อันนี้เอสเมย์ก็จะโรย โรยอันนี้ไปนะคะเพื่อนๆ เมย์ก็กลัวจะเค็มนะคะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวลองดูก่อนนะคะ สูตรนี้แอดเมย์เพิ่งทำครั้งแรกเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ลองใส่ไปก่อนนะคะผงปรุงรส จะเค็มไปนะคะ ก็ใส่ไม่หมดนะคะ จาก อ่า หนึ่งซองครึ่งนะคะ ก็ยังใส่ไม่หมดนะคะ เดี๋ยวจะมาชิมดูก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ เห็นไหมคะ เส้นน่ารับประทานไหมคะ นี่นะคะ เส้นจะไม่แตกไม่ขาดนะคะ เพื่อนๆผัดง่ายด้วยนะคะ นี่กระทะก็ไม่ติดนะคะ ของเอสเมย์กระทะเชฟรอนแบบมันมันร่อนออกหมดแล้วนะคะ เชฟไม่ร่อนแล้วนะคะ นี่ยังไม่ติดเลยนะคะ สูตรนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ ไม่ต้องว่าโอ้ยกระทะแพงๆนะคะ <laughs> เขาก็จะขายกระทะกันนะเนาะ นี่นะคะเพื่อนๆค่ะ จะหอมน้ำมันจากที่ในซองมันด้วยนะคะ แล้วก็เครื่องปรุง เดี๋ยวเราก็จะมาชิมรสกัน ก่อนนะคะว่าเส้นเป็น ถ้าไม่เค็มนะคะ เราก็ใส่ไปได้หมดเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ แต่เอสเมย์กลัวจะเค็มก็เลยไม่กล้าใส่หมดนะคะ ก็คือหนึ่งซองครึ่งนะคะ ผงปรุงรสที่อยู่ใน ใน ในซองนะคะ เมย์ก็มาใส่ไปแล้วนะคะเพื่อนๆ ถ้าเส้นแข็งนะคะ เราก็ลอง ลอง ลองจับดูนะคะ ถ้าเส้นแข็งเราก็สามารถเติมน้ำไปได้นะคะ เอสเมย์ก็เป็นน้ำต้มสุกนะคะ แต่ของเอสเมย์ เอสเมย์ว่าไม่แข็งหรอกนะคะ แต่ว่าใส่ไปหน่อยก็ดีนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็เส้นจะนุ่มนิ่มน่ารับประทานมากๆนะคะเพื่อนๆสูตรนี้นะคะ ไม่ต้องเอาเส้นไปลวกแบบให้มันจะเละนะคะ เวลามาผัดนะคะอันนี้เส้นจะน่าทานไหมคะเพื่อนๆค่ะ เราก็ใส่ผักนะคะ ผักของเอ็ดเมย์ซื้อผักเอ่อเป็นอะไรนะคะกวางตุ้งไต้หวันไว้แล้วก็ยังไม่รู้จะทำอะไรนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็เลยนี่เลยนะคะ เราก็เอามาใส่ในผัดมาม่าเลยนะคะเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวเราจะตัดโดด้วยน้ำตาลทรายนะคะเพื่อนๆค่ะ ตัดโดด้วยน้ำตาลทราย ก็เอ็ดเมย์ใช้ประมาณแค่ช้อนชาพอเนาะ กะเอานะคะ เพราะช้อนเอ็ดเมย์เป็นช้อนใหญ่นะคะ กะเอาว่า แค่ครึ่งช้อนเอ่อแค่หนึ่งช้อนชา หรือใครชอบหวานก็ได้นะคะ ก็ใส่ไปได้เลยนะคะ แต่เอ็ดเมย์ชอบทานประมาณนี้นะคะ หวานประมาณนี้พอแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่นะคะ ก็ถ้าไม่เค็มนะคะ ก็ปรุงรสชาติด้วยซอสภูเขาทองหรือใครชอบซีอิ๊วขาวก็ซีอิ๊วขาวได้เลยนะคะ อืม เมย์ชอบภูเขาทองนะคะ เมย์ก็จะโรยภูเขาทองไปนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ปริมาณพอนี่แล้วเราเดี๋ยวเราไปปรุงรสตอนเรารับประทานเอานะคะเพื่อนๆค่ะ ก็อย่างอื่นชูรสชูรสไม่ต้องใส่แล้วนะคะ เพราะว่าในผงเขาก็แบบเหมือนมันเป็นผงปรุงรสอยู่แล้วนะคะ แค่นี้เองนะคะผัดง่ายๆนะคะเพื่อนค่ะ ผัดมาม่านะคะมาม่า แต่ของเอ็ดเมย์เป็นไวๆนะคะไวๆรสหมูสับนะคะ แค่นี้เองนะคะก็ได้แล้วนะคะเมย์ขอปิดเตาก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ น่ารับประทานไหมคะ ก็ผัดไวๆนะคะ ไวๆหมูสับนะคะ เดี๋ยวนะคะขอกล้องมันไม่นี่นะคะ ก็ผัดง่ายๆนะคะ สไตล์เอ็ดเมย์เป็นอาหารมังสวิรัติ ที่น่าทานนะคะเพื่อนๆค่ะ ผัดเส้นมาม่าหรือไวๆหมูสับนะคะรสรสหมูสับนะคะเพื่อนๆค่ะ น่าทานไหมคะ มาค่ะมาค่ะมาทานด้วยกันนะคะไหนคะเส้นจะแบบ เส้นจะแบบไม่ขาดน่ารับทานไหมคะเพื่อนๆค่ะดูนะคะ นี่นะคะใครที่ชอบแบบ <laughs> สูตรนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็สูตรนี้ใช้ได้เลยนะคะ มาค่ะมาค่ะมาทานด้วยกันกับเอ็ดเมย์นะคะ